ข่าวสั้นเทคโนโลยีวันที่ 19 เมษายน 2023 Elon Musk ยืนยันว่า AI มีศักยภาพในการทำลายล้างอารยธรรมหากตกอยู่ในมือคนผิด ในขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีทั่วโลกกำลังพยายามทำให้แนวคิดของการมีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำเนิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ในชีวิตประจำวันเป็นจริงได้แต่ Elon Musk หัวหน้าของเทสลาและทวิตเตอร์ก็ได้ย้ำเตือนผู้คนถึงศักยภาพของ AI ในการทำลายล้างอารยธรรม ย้อนไปเมื่อวันที่ 15 มีนาคมแผนของมัสก์ในการสร้างสตาร์ทอัพ AI ใหม่ได้ปรากฏขึ้นหลังจากมีรายงานว่าผู้ประกอบการได้มีการรวบรวมทีมนักวิจัยและวิศวกร AI อย่างไรก็ตามมัสก์ยังคงเน้นย้ำถึงศักยภาพในการทำลายล้างของ AI เช่นเดียวกับเทคโนโลยีอื่นๆ หากตกอยู่ในมือคนผิดหรือถูกพัฒนาด้วยเจตนาร้าย มัสก์กล่าวว่า AI อาจเป็นอันตรายได้ในการให้สัมภาษณ์กับ Fox News โดยเขากล่าวว่า AI อาจเป็นอันตรายแม้จะมีความเป็นไปได้ต่ำแต่ก็ไม่ใช่ 0%ในทางกลับกันผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีอย่างบิลเกตยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับ AI และผลกระทบเชิงบวกที่ AI สามารถนำมาสู่มนุษยชาติได้ เมื่อวันที่ 13 เมษายน Amazon กลายเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีรายล่าสุดที่เข้าร่วมการสร้างบริการ AI ด้วย Amazon Bedrock โดย Bedrock อนุญาตให้ผู้ใช้ ปรับแต่งโมเดลพื้นฐานด้วยข้อมูลของตนเองอย่างเป็นส่วนตัวและผสานรวมและปรับใช้เข้ากับแอปพลิเคชันของตนได้อย่างง่ายดาย
AI is more dangerous than, say, mismanaged aircraft design or production maintenance or bad car production, in the sense that it has the potential, however small one may regard that probability, but it is non-trivial. It has the potential of civilizational destruction. AI is more dangerous.